สวัสดีครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อโกเดเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนื้อหาของพระเนี่ยครับผมพูดไปหลาย อี พี แล้ว แต่ที่จะพูดในวันนี้คือว่าเนื้อโกเดที่เซียนพูดถึงกันเนี่ยครับก็จะเป็นสร้างราวปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หรือ สองพันสี่ร้อยเก้า ก็จะประมาณ สองถึงสาม ปีหลังจากนี้ ก็ ที่เท่าที่ผมดูนะครับ เอ่อตำหนิองค์พระหรือว่าความงดงามของเนื้อที่เขาว่ากันว่าเนื้อโกเดเนี่ยจะต้องเป็นยังไงก็คือต้องเป็น เอ่อเป็นเนื้อที่มีความกระด้างแก่ปูนแต่ต้องมีความมันความมันวาว อันนี้ก็ก็ไปพิสูจน์ทราบกันนะครับในเรื่องของ ของพิมพ์พระหรือของเนื้อพระเนี่ยครับเป็นเสน่ห์อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นของวงการพระที่เขาพูดถึงกันคลิปนี้ผมทำซ้ำ ผมเลยแต่งสีให้นิดหน่อยเพื่อความงดงามนะครับ ก็ เนื้อเนื้อเนื้อองค์จริงเนี่ยก็จะ สีจะจางกว่าในคลิปนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าอีกอย่างผมก็ถ่ายผ่าแสงแดด ตอนเย็นๆด้วยก็เลยทำให้เนื้อเนี่ยสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ไปด้วย ทุกคลิปเนี่ยผมจะทำห้านาทีหรือสามนาทีเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปและก็ไม่ให้คลิปสั้นจนเกินไป เนื้อพิมพ์ทรงที่เซียนพูดถึงกันเนี่ยครับถ้าเรามีพระอยู่ในมือแล้วเนี่ย เราควรเอาพระมาเนี่ยมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับย้ำครับย้ำ พิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าอย่าอย่าใช้วิธี ถามหรือใช้วิธี เออเอาไปให้คนนั้นดูคนนี้ดู เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพระเกเอา อันนี้ผมก็เอาเอามาเอาแง่คิดมุมมองนี้มาฝากเพื่อนๆครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะจะมีปัญหาเดียวกันแล้วก็มีเนื้อหามีพระที่มีเนื้อหาเดียวกันด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยครับ ด้านหลังพระจะประมาณนี้ผมว่างดงามมากครับด้านหลังเนี่ย ด้านหน้าก็จะอย่างนี้ครับก็ก็ดูง่ายๆครับ ความงดงามของพิมพ์พระความงดงามของ เส้นสายเนี่ยผมว่าใช่ครับอ่อนอ่อนช้อยลึกชัดก็ ทุกอนูขององค์พระ ที่จะ ชี้ไปทางว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยเนี่ยครับ ผมว่าจะต้องมีความงดงามแบบนี้เท่านั้น ก็ส่วน เราจะไปเอาพระที่แบบมีแต่คราบกุดำๆแล้วก็ ดูไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยครับจะเอามาเป็นพระสวยเนี่ยผมว่ามันจะผิดทางเอา ผมอยากให้มีให้เพื่อนๆมองหาพระที่มี มีเนื้อหาแบบนี้ประมาณนี้เลยนะก็เอาเอามา คล้องขึ้นคอกัน ไปคลิปแล้วสวัสดีเพื่อน เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ